เลย อ่ะโอ้กินข้าวครับเสือทำไมกินเยอะจัง
หิวเอาเยอะเอาเยอะ
<laughs>
โอ้ ไม่มี
เอ้า ถัง
ครับ
ทำอะไรเนี่ย
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำอะไรนะ
ปูปลาร้า
ปู
ส้มตำปูปลาร้า
ปลาร้าโอ้โห
ใช่ ทำเป็นทำเป็น
ตำเป็นไหม
อร่อย ทำเป็นอร่อย
ส้มตำก็ตำเป็น
ใช่
อย่างอื่นก็ตำเป็นไหม อย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตำเป็นไหมอย่างเงี้ย
ก็เป็นนิดหน่อย
เป็นนิดหน่อย โอ้บ่ธรรมดาเลยครับนี่ ตำส้มตำก็ตำเป็นป้าคนจีนที่ถังนี่ครับเป็นนักเรียนมาเรียนมวยเนาะ มาอยู่ประเทศไทยจนตำส้มตำเป็นเนาะถังเนาะ
ใช่
เดี๋ยวพี่รอชิมนะ
โอเค
อร่อยแน่นอนนะ
อร่อยแน่นอน
แซ่บหลายบอกดิ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายวันฉลองแซ่บหลายบอกดิ
มันจะร้องแซ่บหลาย นี่คืออะไรพี่
ฮะ
คืออะไร
หมายถึงว่าอร่อยมากๆแย่
อ๋อแซ่บหลาย
ตำส้มกินเองวะนี่ไหมโอ้โห แน่นอนจริงๆอ่ะถังนี่ นี่ไอ้น้ำปลาร้าพร้อม เอา แน่นอน มันเก่งเหรอวะ เดี๋ยวรอชิมนะถังนะ
โอเค
โอเค ปาดกับข้าวไข่พีเค คือต้มกระดูกหมู เขียวหวานไก่เขียวหวานไก่เนี่ย
เขียวหวานไก่จ้า
ยายหนู โอ้ยเขียวหวานไก่อันนี้ผัดผัก
ผัดผักใส่กุ้งจ้า
โจ กิ
พันเอกพันโทพันตรี
นดีกินดีเกิน
2-1ว่าให้พี่น้องอ่ะ
ใส่เสื้อแมนยูใส่เสื้อแมนยูโดนได้นะผมบอกก่อน ดูด้วยนะไม่ใช่มาใส่ซีซัวใส่แถวนี้นะผมบอกนะ กับเข่าโคตรดีนะครับ โอ้สุดยอด เอาถัง
ครับ
ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
ชิมก่อนนะ
โอเค
โอ้แน่นอนในถัง
เฮ้ย จานไหน
เอา เดี๋ยว
จริงเหรอ
ได้ได้อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ เอา มากินข้าวค่ายครับ กับข้าวมีแต่ดีๆครับเนี่ย
ได้หมด เสร็จแล้วครับเพราะว่า เข้าบ้าน
เลย อ่ะโอ้กินเขาครับเสือทำไมกินเยอะจัง
หิวเอาเยอะเอาเยอะ
<laughs>
โอ้
ไม่มีตังค์ก็อยู่ได้ครับอยู่ค่ายพีเคเนี่ย
ตังค์อยู่ได้
แล้วเสือเนาะ
กับข้าวอร่อย
กับข้าวอร่อยอย่างนี้หนูทำกับข้าวสุดยอด ดูกับข้าว แกงเขียวหวานผัดผักบุ้ง แล้วก็ต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดองของชอบผมเลย เดี๋ยว เนี่ย